สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเปลี่ยนไส้กรองอากาศ Yamaha Nouvo elegance นะครับ คันนี้ก็มีอาการบิดไม่ออกนะครับผม เปลืองน้ำมันครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับผม ก็จะมีน็อตคล้ายๆพวก Mio Fino นะครับน็อตถอดฝาครอบกรองนะครับผม เป็นเกลียวหยาบนะครับ หัวเบอร์ 8 เป็นตัวนี้ก็เป็นตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับ Nouvo elegance เปลี่ยนไส้กรองแล้วทำให้รถวิ่งดีนะครับ ไม่สะดุดได้ก็ไม่กินน้ำมันด้วยนะครับ ครับตัวนี้ก็โดนหนูแทะนะครับผม <laughs> ตัวนี้ไส้กรองอากาศใหม่ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 130-40 นะครับผม Nouvo elegance พวกถ้าไม่มีไส้กรองหรือว่าถ้าเปิดหม้อกรองพวกนี้รถจะวูบนะครับ เรียบร้อยครับวิธีเปลี่ยนไส้กรอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ